ครับ
แต่พี่ get
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับขั้วโลกใต้ของอาร์เจนตินา
get
ในวัน ที่ 12 มีนาคมครับ
What about you? Oh yeah, better
The capital is over there,
อันนี้คือแผนที่ของอาร์เจนตินา
3,000 kilometers away from here, okay?
ครับ
And we are here in the southwest of the country,
Southwest.
เราอยู่ใต้
okay?
สุด
We are far away from Buenos Aires, 3 hours flying.
3 hour
Okay? And
From here
yeah,
เดี๋ยวจะคัด
and also in Argentina, but in the northeast near Brazil,
บราซิลสิ
okay, is the Iguazu Falls.
เนี่ย
I don't know that you hear.
จำได้จุดไหมเดี๋ยวใกล้ๆที่ประเทศอาร์เจนตินา
Okay, where you went?
อันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวให้ดูที่เราจากมาคือตรงนี้ เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยคือลุ่มแม่น้ำเดลาเพตาจำได้ไหมฮะ ที่เป็นปากแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เราไปที่นี้มาแล้วด้วยสีเขียวสุด ใช่ ส่วนที่ติดกับอีกัวซูไงอาร์เจนตินาอีกัวซูจำได้ไหมนะฮะซึ่งอยู่ขอบเขตพันธสีมา
ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียว
ใช่ ระหว่างเหลืองกับเขียวคือตรงพื้น
ไอ้ตรงสีขาวปารากวัย
ที่บริเวณเนี่ย ใช่ แล้วก็อันนี้ปารากวัยอยู่นี่นะครับบราซิลอยู่นี่ แล้วก็ตรงนี้อุรุกวัยนะอยู่ตรงนี้ เราบินข้ามมา 3 ชั่วโมงนะครับนะจากจุดนี้นะครับนะแล้วก็มาถึงตรงบริเวณตะวันตกเฉียงใต้แถวนี้ ซึ่งมันเป็นแนวกระดูกสันหลังของอเมริกาใต้ครับ ที่เราเรียกว่าเทือกเขาแอนดิสนะ แล้วเราอยู่ในพื้นที่ land นะที่เราเรียกกันว่าพาตาโกเนีย เราอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าเอลกาลาฟาเต้ but อูชัวยา is here right อูชัวยาแต่อูชัวยาอยู่นี่พี่สุดขอบติ่งพันธสีมาของโลกเลย
Ushuaia.
โซยา
นะฮะ อันนี้คือใต้ที่สุดของอาร์เจนตินา but
10 kilometers away from here, that we say
1 hour
1 hour flying from here, and we call Ushuaia
flight.
ไปต่อไหมไปต่อไหม
like the southern city of the world.
ไปต่ออีก1 ชั่วโมงพ รุ่งนี้ไปต่อ
What question?
Yeah,
ไปต่อไหม
Antarctica.
แอนตาร์กติกา
Okay.
Next time Antarctica.
Yeah, it's beautiful, but I never been there. But
<laughs>
I know. Yeah, I saw your
I passed
there. So
two times.
the blue part, okay, the blue part of the map over there is
ปาตาโกเนีย
Patagonia region. Argentina has five different
เงินที่ติดเทือกเขาแอนดิสเนี่ยไล่เนี่ยแล้วก็ไล่ลงมานะครับพื้นที่นี้ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าปาตาโกเนีย ซึ่งชิลีเองเขาก็เคลมว่าของเขาหลังแอนดิสเนี่ยแอนดิสเนี่ยอยู่นี่เทือกเขายุคนี้
ทั้งหลาย
แอนดิสฝั่งเนี้ยก็เป็นปาตาโกเนียของชิลีด้วยเขาพยายามใช้ชื่อเดียวกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ มัน land เดียวกันเหมือนพี่ไปแลปแลนด์ใครเคยไปแลปแลนด์ละแลปแลนด์อ่ะมันเป็นพรมแดนใช่ไหมโรวาเนียมิข้างบนเหนือขั้วโลกเหนือ
ระหว่าง ใช่
อ่า
แต่มันติดกี่ประเทศ สวีเดน
สวีเดนฟินแลนด์
ฟินแลนด์
แลน
นอร์เวย์
รวมถึงรัสเซียใช่ไหม
รวมถึงรัสเซียด้วย
ใช่
ใช่ เอาจริงๆ
เส้นแลนด์น่ะ
ใช่แลปแลนด์เขาเรียกว่าเส้นเหนือแลปแลนด์
แคนาดาด้วย
ใช่เพราะนั้น